Hi there วันนี้มีเรื่องจะเมาให้ฟัง ก็คือพอดีว่าสอนนักเรียนเนาะในคลาสนะคะแล้วก็เจอคำนี้ ใช่ คุณออกเสียงว่ายังไง อือหือใช่ไหมใช่ไหมมันจะคล้ายกับอีกคำหนึ่งคือคำนี้ มันต่างกันแค่ A กับ O ถูกไหมคะ เออคำแรกกับคำที่สองคำที่สองเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเเจอหรือว่าได้ยินบ่อยกว่าด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งเราออกเสียงคำที่สองว่า wonder wonder เสียงสระอะนะคะ wonder นะ แต่คำแรกนะคะนักเรียนกีเขาก็เออออกเสียงแบบงงๆว่าเออออกเสียงยังไง wonder ไหมหรือ wonder บางคนก็ออกเสียง wonder แต่จริงๆออกเสียงว่า wonder wonder สระโอเนาะห่อปากเป็น o wonder I was wandering around in the forest นะคะก็คือเดินไปวนไปวนมาแล้วเรียกว่า wander โอเคไหม W A แต่ถ้า wonder คือสงสัยนะคะ I was wondering whether you would come นะฉันก็คิดอยู่เหมือนกันสงสัยว่าคิดอยู่ว่าเอ้ยเธอจะมาหรือเปล่านะคะ wonder ต่อไปเอามาให้อีกคู่หนึ่งเออคู่นี้เลยเออคำแรกนะคะออกเสียงนะคะว่า even even เน้นที่พยางค์แรกนะ e หนักๆนะคะแล้วก็ข้างหลังเป็น ven เป็นชวาก็ได้เป็นเสียงสระเอะก็ได้นะคะ ven แล้วก็ลงท้ายด้วยนอนหนูนะคะ even even แต่ถ้าเป็น event เนาะเออคนไทยจะเรียก event ใช่ไหมเออภาษาอังกฤษนะคะคือ event event เห็นไหมว่านะคะมันเน้นที่พยางค์อะไรพยางค์ที่สอง stress พยางค์หลังนะคะดังนั้นบางครั้งจะได้ยินคำว่า event เป็นเออก็ได้นะคะแล้วก็ vent แล้วก็ e บางครั้งก็ event ดังนั้นเนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้ข้างหน้าแต่ที่สำคัญต้องเน้นพยางค์สองด้านหลังค่ะอีกทีนะ even event อ่าต่างกันเนาะคำสุดท้ายนะคะคือตัวนี้ก็มีความคล้ายเหมือนกันนะตัวแรกนะคะเวลาที่เราพูด special effect เออมันเป็น effect ไงแต่ว่าภาษาอังกฤษนะคะออกเสียงว่า effect ใช้เสียงสระอินะคะดีที่สุดจะชัดที่สุดนะคะ effect effect นะตัวนี้เป็นคำนามนะคะเหมือนคำว่า special effect อะเออแล้วก็อีกคำหนึ่งเป็นกริยานะคะแปลว่ากระทบมีผลกระทบต่ออะไรบางอย่างนะคะออกเสียงว่า affect affect ออกเป็นเสียงชวานะคะดีกว่ามันจะมันจะต่างกันชัดเจนนะคะเวลากี่ใช้สองคำนี้หรือพูดสองคำนี้ไม่มีเคยมีฝอสับสนเลยนะเพราะกี่ stick to แบบเอ่อคำแรกเนี่ยเป็นอีไปเลยเออจะได้ชัดเจนไปเลยนะคะ effect yeah the special effects แบบนี้หรือข้างหลังเนี่ยเป็นกริยาก็บอกว่า affect yeah it affects everything it affects everything มันมีผลกระทบต่อทุกสิ่งเลยโอเคไหมอันนี้เอามาฝากมีคู่ไหนที่งงงออกเสียงยากใดๆคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ